มาเลี้ยงปลากัดส่งออกต่างประเทศกันดีกว่าเห็นว่าตอนนี้ไม่ได้เลี้ยงเฉพาะเด็กๆวัยรุ่นชายที่เลี้ยงกันเล่นๆเอาไปกัดไปชนไปตีกันนะเดี๋ยวนี้ก็ส่งออกต่างประเทศรายได้เป็นกอบเป็นกำ
ค่ะ Go Inter กันไปแล้วนะคะ
เออแล้วต้องการเนี่ยสหรัฐอเมริกายุโรปเนี่ยเขาอยากได้มาก
อืม
นี่ราชบุรีครับประสบความสำเร็จครับก็เลยพาคุณผู้ชมทางบ้านแล้วทางออนไลน์ไปดูพร้อมกันด้วยนะฮะที่โพธารามครับเกษตรกรตำบลสร้อยฟ้าเลี้ยงปลากัดไทยพันธุ์สวยงามครับสร้างรายได้ส่งออกทั้งในและต่างประเทศนั่นก็คือคุณปิยศรศิลปศรครับวัย สี่สิบหก ปีเป็นเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงปลากัดด้วยใจรักแล้วก็มุ่งมั่นกว่า สิบสี่ ปี
โอ้โฮ ทำมานานแล้วนะ
ใช่จุดเริ่มต้นเนี่ยแกบอกงี้เลี้ยงเป็นงานอดิเรกอันนี้วัยรุ่นโดยเฉพาะเด็กผู้ชายเขาชอบกันอยู่แล้ว
ค่ะ
เนื่องจากว่าชอบสีสันลวดลายลีลาการว่ายน้ำและความสวยของปลากัดไทยมันไม่เหมือนที่อื่น
อืม
ไม่กี่เดือนนะฮะจากปลากัดไม่กี่คู่ขยายเพิ่มเป็นห้าร้อยตัวพอเลี้ยงเยอะไง
อืม
อ่ะลองขายดู
ค่ะ
แบ่งขายเฮ้ยตอบรับดี
อืม
รายได้เสริมคนรู้จักในวงกว้างก็เลยเอาจริงเอาจังเลยครับลุยเส้นทางการเพาะเลี้ยงปลากัดอย่างจริงจังแล้วปัจจุบันแกเลี้ยงหลากหลายสายพันธุ์ครับที่นิยมมากเนี่ยปลากัดหางสั้น
อืม อุ๊ย นี่คืออุตสาหกรรมในครอบครัว นะคะ
วันนี้แกจุ่มจุ่มจุ่มงี้เลยเหรอ
เออจุ่ม ๆ ไป โอ้โฮ เยอะมากเลยนะคะ
โอ
อุ๊ย นับ้ว่าเป็นพัน ๆ ขวดเลยเนาะ
เนี่ย
โอ
ปกติเราจะเห็นแบบเออเลี้ยงสวยงามให้มันโดนแสงโดนไฟนะ
้ นี่แกหยอดอะไรอะพี่อู๋
น่าจะหยอดอาหารหยอดแล้วไอตัวไรน้ำปะไรแดงอะ
โอ้โฮ โอ้โฮ เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะคะ
เออ
เลี้ยงเป็นแบบ เป็นโรงเรือนขนาดใหญ่เลย
เนี่ยแล้วแกบอกว่าที่ขายดีๆแล้วคนสนใจกันเยอะๆนะมี Half Moon สั้น เอ็ม บี เค Half Moon Platinum อันนี้จะขายดีในกลุ่มอาเซียนแล้วก็ปลากัดหางยาวเช่น
อืม
Half Moon คาเทลโม อีโมกาเล็กซี่ก็ได้รับความนิยมในโซนยุโรปอเมริกา
ค่ะ
แล้วแกก็ขยายออกไปทั้งมาเลสิงคโปร์เวียดนามสำหรับขั้นตอนการเพาะพี่ปิยศรบอกว่าจะเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่สมบูรณ์เอามาเลี้ยงในภาชนะโดยปลาเพศผู้เนี่ยจะก่อวอร์ดปั๊บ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 เหมือนในเดียวเนี่ยมันจะก่อวอร์ดเหมือนฟองอากาศ
อืม อุ๊ยสวยจังเลยอะ
นี่เห็นไหม
อุ๊ย ดูหางสิคะ
พอตัวผู้ก่อวอร์ดปั๊บปั๊บปั๊บใช่ไหมตัวเมียจะปล่อยไข่ฮะจากนั้นก็ฉีดน้ำเชื้อผสมแล้วก็อมไข่ไว้ในปากแล้วพ่นออกไปเก็บไว้ในฟองอากาศอีกทีเมื่อตัวเมียวางไข่เรียบร้อยก็จะถูกแยกออกเพื่อป้องกันการกินไข่ส่วนปลาตัวผู้จะทำหน้าที่เลี้ยงดูไข่และฟักเป็นตัวนะ
อืม อืม
เห็นไหม
ดูเขา
ตัวผู้เลี้ยงนะ
อา ไม่ใช่ตัวเมียนะ
เออตัวผู้เลี้ยง
ปะป๊าเลี้ยง <chuckles>
แยก ตัวเมียออกไปเลยแล้วให้ตัวผู้เลี้ยงจนฟักออกมาเป็นตัว
โอ้ พี่อู๋มันเหมือนศิลปะนะ สวยมาก ๆ เลยนะคะ
แล้วมันจะไปทำแบบนี้เหมือนกับทุกตัวไม่ได้อะ
ใช่
มันจะออกมาเหมือนแบบผสมผสมกันออกมาแล้วมันถ้ามันสีตัวไหนสวยโอ้โหราคาพุ่งโดดเด้งเลย
ไม่สงสัยเลยว่าทำไมถึงส่งออกแล้วอะตอนเนี้ย
เออ
อืม
แล้วเขาต้องดูเป็นคัดเป็นด้วยนะ
ค่ะ
เนี่ยฮะโดยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หนึ่งคู่เนี่ยสามารถออกลูกปลาได้ถึง ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน ตัวต่อรอบแล้วแต่ละรอบแน่นอนครับมันก็จะต้องมีการอนุบาลในบ่อคอนกรีตประมาณหนึ่งเดือนครึ่งแล้วแยกใส่ขวดเลี้ยงต่ออีกประมาณ สามสี่ เดือนจนได้ไซส์ที่เหมาะสม
อื้อฮือ
อาหารก็จะเป็นไรทะเลผสมกับไข่ตุ๋น ปลาหนึ่งคอกก็จะมีสัดส่วนเกรด A ที่ตลาดต้องการประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เห็นไหม มันไม่ใช่ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะได้ทุกตัวนะ
ถูก
เนี่ย ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นราคามันก็จะมีตั้งแต่หลักสิบ
อืม
ยันหลักหมื่นฮะ
อา
ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์สีสันความสมบูรณ์ความสวยงามของแต่ละตัว คุณปิยศรบอกว่าตอนนี้หลายประเทศต้องการ
ค่ะ
แล้วก็ยังสร้างชื่อเสียงให้กับปลากัดไทยในฐานะปลาสวยงามที่มีเอกลักษณ์ หากใครที่สนใจอยากจะไปดูงานอยากจะศึกษาอยากจะติดต่อเอาไปขายหรืออะไรก็ตามแต่โทรหาพี่แกได้ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด ศูนย์ หรือ Facebook พอตต้าเบตต้านะครับ
สายปลาห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะเราเห็นนะคะที่จังหวัดราชบุรีเขาเป็นแหล่งเลยนะพี่อู๋ที่เขาเลี้ยงแล้วเขาขายอ่ะ และหลายคนก็ประสบความสำเร็จจากการเลี้ยงปลากัดนี่แหละค่ะ